ลุยไป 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 ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ
ใจเราพากายนำทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า
ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป
ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
ลุยไม่รู้โรย ลุยไม่รู้โรย
ช่วงสูงวัยไอดอลวันนี้ พบกับเรื่องราวของคนที่หลงใหลในการบิน คนหนึ่งเป็นนักบินพารามอเตอร์ ส่วนอีกคนเป็นนักประดิษฐ์เครื่องบินบังคับ เรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร จะโลดแล่นผาดโผนขนาดไหน ห้ามพลาดค่ะ ช่วงสำรับตำรับยายวันนี้ ชวนคุณผู้ชมไปชิมเมนู แกงมัสมั่นลูกจาก จะมีวิธีการทำอย่างไร เตรียมกระดาษปากกาให้พร้อม รอจดสูตรกันได้ในช่วงสำรับตำรับยายค่ะ ช่วงสูงวัยไอดอลตอนบินให้ไกลไปให้ถึงฝัน ให้เสียงบรรยายโดย น้องทิตินันค่ะ วันนี้รายการลุยไม่รู้โรยจะพาคุณผู้ชมทะยานฟ้าไปกับเครื่องบินสุดเท่ของเหล่าสูงวัยที่มีใจรักในการโบยบิน คนหนึ่งเป็นนักบินพารามอเตอร์ ส่วนอีกคนใช้สองมือบังคับเครื่องบินบังคับวิทยุให้ทะยานขึ้นฟ้าอย่างมีอิสระ สูงวัยไอดอลคนแรกคืออาจารย์ชาตรี อดีตข้าราชการครูที่หลงใหลในกีฬาทางอากาศอย่างร่มบิน หรือพารามอเตอร์มาตั้งแต่หนุ่มๆ ฝึกเล่นฝึกบินพารามอเตอร์จนมีความชำนาญ และกลายเป็นที่ยอมรับในฝีมือการบิน จนกลายมาเป็นครูฝึกบินพารามอเตอร์ ให้กับผู้ที่สนใจในกีฬาประเภทนี้ ปัจจุบันมีลูกศิษย์มากมาย เพราะว่าสอนบินพารามอเตอร์มาแล้วไม่ต่ำกว่า 20 ปี และยังถือว่าเป็นบุคคลรุ่นแรกๆ ที่เริ่มบินพารามอเตอร์อีกด้วย และคนที่สองคือคุณลุงปิงปองวัย 63 ปี ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังรีโมทเครื่องบินบังคับวิทยุ ที่สร้างและประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยมือของคุณลุงเอง คุณลุงปิงปองเป็นอดีตครูวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ ที่มีความรักและความฝันกับเครื่องบินบังคับวิทยุตั้งแต่สมัยเด็กๆ หลังจากเกษียณก็หันมาทำสิ่งที่รัก แล้วก็ทำเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีความสุข ตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากรู้เรื่องราวเต็มๆของสูงวัยไอดอลทั้งสองคนกันแล้ว วันนี้น้องก้าวจะเป็นคนพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวที่น่าสนุกนี้ค่ะ
วันนี้ลุยไม่รู้โรยจะพาคุณลุงคุณป้าไปแตะขอบฟ้ากันครับ ไป สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้อยู่กันหลายคนเลย ตอนนี้เนี่ยผมกำลังตามหาอาจารย์ชาตรีอยู่ครับ
ครับผม
แต่ว่าไม่รู้ว่าคนไหน คนไหนคืออาจารย์ชาตรีครับคน
อ๋อ
อาจารย์ครับแล้วเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะบินโชว์ผมด้วย
ได้ครับได้ครับได้
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะลองไปมากกว่านั้นนอกจากจะเห็นอาจารย์บินแล้วผมอยากบินบ้างไงฮะ
ครับ อ๋อ ถ้าอยากบินก็ได้ตอนนี้ก็ได้พาขึ้นสองที่นั่งไงใช่ไหมพาขึ้นสองที่นั่ง
อ๋อ ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะได้นั่งขึ้นไปด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ว่าก่อนจะนั่งอยากจะเรียนรู้หน่อยครับอยากจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์หน่อย
ได้ครับได้ครับ
อยากรู้ว่าไอ้พารามอเตอร์หรือว่าร่มบินเนี่ยเขาต้องทำยังไงมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างวันนี้ขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำช่วยสอนผมหน่อยครับ
ครับผม ได้ครับ
โอ้ นี่แหละครับพารามอเตอร์
ใช่ครับ
ผมเคยเห็นแต่แบบลอยอยู่บนท้องฟ้าไม่เคยเห็นแบบใกล้ๆขนาดนี้
ใช่ครับ ครับผม
อาจารย์ครับความรู้เบื้องต้นที่เราต้องรู้เกี่ยวกับร่มบินหรือพารามอเตอร์เนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างฮะ
ที่ส่วนประกอบก็จะมีเครื่องยนต์กับชุดฝึก ก็จะมีร่มที่ทำให้เราบินได้ตัวบินได้คือร่มตัวที่เราเดินทางคือเครื่องยนต์
อืม ครับ อ๋อ
แค่นั้นเองครับแต่ตรงนี้เลยครับ
หัวใจหลักๆก็มีเครื่องยนต์กับร่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วมีอุปกรณ์อะไรอื่นๆอีกไหมครับ
ใช่ เอาปีกย่อยในการฝึกก็จะมีอุปกรณ์เช่น เชือกตัวนี้เอาไว้ดึงฝึกลอยตัวเมื่อเราตั้งร่มเป็นแล้ว
อ๋อ ครับ
harness คือชุดที่เราฝึกใส่ในการฝึกตั้งร่มเขาเรียกว่า
อ๋อ
harness ครับ
ฮาเนต
ใช่ครับก็เหมือนชุดฝึกแต่ก่อนที่จะฝึกตั้งเราก็ต้องใส่ harness รู้จักอุปกรณ์ harness ก่อนว่าอะไรคืออะไรเดี๋ยวมีขั้นตอนต่อไป
อ๋อ ครับ
แล้วก็พวก สนับเข่า safety เบื้องต้นเราก็ต้องใส่เพราะนักเรียนใหม่ๆที่ยังไม่รู้ความ safety ยังไงแล้วก็ต้องใส่สนับศอกสนับเข่าอย่างนี้เลยครับอันนี้เบื้องต้นแล้วก็จะมีหมวก
ครับ อืม
ในการฝึกก็ต้องใส่ฝึกด้วย
โอ้โห
ใช่ครับ safety ไปก่อนเพื่อเขาเห็นปั๊บเขามาเล่นปั๊บอะไรความปลอดภัยไม่มีเขาก็ไม่อยากเล่น
อ่า
เพราะว่าเล่นจริงๆแล้วมันปลอดภัยจริงฮะแล้วแต่การฝึกแล้วก็มีความปลอดภัยให้แล้วอย่างนี้แหละครับ
ครับ อ่า
พารามอเตอร์ถือว่าเป็นรูปแบบการบินที่ปลอดภัยและประหยัดที่สุดเลยค่ะ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการบิน สามารถจัดเตรียมเก็บขึ้นรถยนต์ได้ แล้วก็เตรียมพร้อมบินได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น อัตราความเร็วการบินจะอยู่ที่ประมาณ 40-55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังจัดอยู่ในประเภทกีฬาทางอากาศอีกด้วยค่ะ มาในส่วนของลุงปิงปองนักประดิษฐ์เครื่องบินบังคับ ลุงปิงปองมีความตั้งใจอยากทำตามความฝัน และอยากมีเครื่องบินบังคับที่สร้างด้วยมือของตัวเอง พอเกษียณลุงปิงปองก็ตั้งใจและมุ่งมั่นในการทำเครื่องบินบังคับอย่างจริงจังค่ะ เดี๋ยวน้องก้าวจะพาเข้าไปทักทายลุงปิงปองกันนะคะ
คุณลุงครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้กำลังบังคับเครื่องบินอยู่เลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณลุงลำนี้ของคุณลุงเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเท่มาก คุณลุงครับปกติแล้วเนี่ยเครื่องบินบังคับบินได้สูงขนาดไหนครับ
ครับ บินได้สูงประมาณสักตามองเห็นเนี่ยนะหรือคือว่าถ้าเราบินมากกว่านี้มันจะมองไม่เห็น
อ๋อ
นะครับ
แล้วกลไกสำคัญที่ทำให้เครื่องบินบังคับมันสามารถบินได้คืออะไรครับ
มันก็คือใบพัดเป็นตัวดึงเครื่องบินไปปีกเป็นตัวยกขึ้น
ครับ
หางและอุปกรณ์เลี้ยวซ้ายขวาเป็นตัวประคองเครื่องบินนะครับ
จริงๆก็เป็นหลักการเดียวกับเครื่องบินจริงๆใช่ไหมครับ
หลักการเดียวกับเครื่องบินจริงๆครับใช่ครับ
เป็นคนวัยเกษียณที่วันนี้มาเล่นเครื่องบินบังคับ
มาเล่นครับ
แต่ผมเห็นข้างหลังมีเพื่อนๆเต็มเลย
เพื่อนๆครับ อายุมากกว่าผมก็มีนะ
อ๋อ
ครับ
เป็นการรวมแก๊งกันของผู้สูงวัยมาเล่นเครื่องบินบังคับงั้นวันนี้ผมขอสมัครเป็นคนในแก๊งอยากที่จะลองบังคับเครื่องบินสักคนด้วยได้ไหมฮะ
ครับ ได้เลยได้เลยได้เลย
แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเครื่องบินสักลำเลยครับแล้วก็อยากทำเองด้วยครับ
ได้เลยเดี๋ยวเราทำแล้วก็เอามาบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะผมรู้มาว่าคุณลุงประดิษฐ์เครื่องบินเองเลย
ใช่
งั้นอย่ารอช้าดีกว่าผมอยากมีเครื่องบินเป็นของตัวเองแล้วครับเรากลับบ้านไปประดิษฐ์กันดีกว่าไหมครับ
ไปที่บ้านก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาบินที่นี่อีกที
ได้ครับเหมือนฝนจะตกแล้วด้วยรีบไปเถอะครับไปเร็วไปเร็ว
ทำเสร็จแล้ว ใช่ ไปเลยครับ
โหนี่ผมเจอแบบคลังเครื่องบินเยอะมากกัปตันปิงปองสวัสดีครับ
กัปตันเชฟครับสวัสดีครับเฮ้ยมือไหนล่ะว้าย
<laughs> ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ฝึก simulator เครื่องบินจำลองการบินนะครับ
อ๋อ
ถ้าไม่เล่นตัวนี้มันจะบินไม่ได้ทันที
ครับ ก่อนที่จะไปบินจริงต้องมาจำลองกับเครื่อง
ใช่ครับ
simulator ก่อน
ใช่แล้ว
มีจอยเหมือนเกมเลยมันเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ที่ให้เราได้ทดลองก่อนที่เราจะไปลงสนามจริง
แล้ว อันดับแรกถ้าหนูไม่ฝึกตัวนี้หนูไปเป็นลำกลับเป็นถุงแน่นอนถุงดำด้วย
ผมเดินเข้ามาครับคุณลุงผมเห็นเครื่องบินเยอะมากจอดละลานตาเป็นโกดังเก็บเครื่องบินเลยนี่คุณลุงมีประมาณสักกี่ลำได้ครับเนี่ย
ครับ มันมีแค่นี้แหละแต่ว่าถ้าบอกว่าทำเนี่ยโอ้โหไม่ต่ำกว่าพันลำ
แสดงว่าที่ผมเห็นอยู่ไม่ใช่เครื่องบินที่ซื้อมาแต่เป็นเครื่องบินบังคับที่ทำเอง
ทำเองครับ
สุดยอดไหมล่ะคะ เห็นบินเก่งกันขนาดนี้ ก็ต้องอาศัยความรู้และฝึกฝนจนมีประสบการณ์มากพอสมควรเลยค่ะ
อาจารย์เล่นร่มบินมาแล้วกี่ปีครับเนี่ย
เริ่มศึกษาเลยนะตั้งแต่มีเบิร์นเทคเข้ามาในโคราชที่มหามตสนะ
ครับ
เข้ามาเปิดนะปี38นั่นแหละผมสนใจมาก ตามไปดูตามไปเลย
อืม
พอปี39ก็หายไปผมก็เริ่มศึกษาว่าทำไมเขาจะมา
ครับ
พอเดิน มีลูกศิษย์ผมเป็นครูเนาะ
ฮะ
มันไปได้สามีอยู่ฝรั่งอยู่เมืองนอกอยู่อเมริกาผมก็เลยถ่ายรูปไปว่า เธอจะซื้อร่มอย่างนี้ให้ครูได้ไหมสั่งซื้อจากเมืองนอกแล้วเพราะเมืองนอกเมืองไทยมันไม่มี
ครับ
มันก็บอกโอเคเดี๋ยวหนูจะโทรให้จะตามให้ ก็สั่งมาครับในสมัยนั้นผมได้มาประมาณ 40,000 กว่าบาท เมื่อปี 39 นะ 38 39
ผมอายุได้3 ขวบ
นั่นแหละครับ
30 กว่าปีแล้วนะ 3
แล้วก็เอามาฝึก
เออ
ถามว่าในเมืองไทยเริ่มมีไหมเริ่มมีแล้วครับปี 39 ลูกศิษย์ผมก็เอาร่มมาให้แล้วมันให้วิดีโอมาด้วยสมัยก่อนวิดีโอเป็นกล่องม้วนน่ะ
อ่า
การเล่นการฝึกผมก็เปิดวิดีโอ
ส่งจากเมืองนอกมาเลย
ใช่ครับมันแนบมาให้มีฮันเนตมาด้วยแล้วก็มีร่มมา
ครับ
ผมก็มาเรียนรู้แล้วก็ฝึกไปแต่นี่พอตั้งแต่ปี 40 มา ก็เล่นอยู่ที่อำเภอปักธงชัยมันก็มีกลุ่มแต่นี้ตำรวจที่อำเภอปักเขาต้องเริ่มตั้งสายตรวจทางอากาศ
อ๋อ
เขาทำสายตรวจทางอากาศสมัยก่อนน่ะตรวจว่าการจราจรเวลาเทศกาลสำคัญอย่างเงี้ย
ครับ เมื่อก่อนไม่มีโดรนไงไม่มีโดรน
ไม่มีโดรนไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอนก็ต้องเอาคนที่บินขึ้นไปแล้วก็ถ่ายภาพมา
อ่า อ๋อ
เขาก็เชิญให้ผมอาจารย์เดี๋ยวไปช่วยฝึกตำรวจด้วยนะ
ครับ
ก็เริ่มจากตอนนั้นเลยเขาก็มาทีละ 3-4 คนที่สภ.ปักธงชัยนะครับ
เออ
นั่นแหละครับก็เริ่มฝึกมาเรื่อย ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ในที่ ปักธงชัยไปเป็นร่มบินปักธงชัย
ครับ
ทีนี้พอปี 47 คุณหมอสำเริงนะนายแพทย์สำเริงเราเนี่ย ท่านก็มา ย้ายจากที่ร่มบินชัยมาเป็นร่มบินโคราชจากนั้นมาก็เริ่มนักเรียนก็เข้ามาเรื่อยเลยจนถึงทุกวันนี้นะครับ
อืม โอ้โหสอนมาแล้วกี่ปีครับเนี่ยร่มบิน
ก็ตั้งแต่ปี
40
นั่นแหละครับ
ตั้งแต่เริ่มบินได้
เริ่มบินได้อยู่2 ปีมีความทักษะแล้วเริ่ม43เนี่ยเริ่มฝึกสอนมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม
โอ้โหหลายปีแล้ว
ใช่ครับ
เคยนั่งนับไหมครับว่ามีลูกศิษย์ไปแล้วกี่คน
มีมันเคยมีทำเนียบอยู่เราเคยดูนะตอนนี้อยู่150คนแต่น้องก้าวฟัง
ครับ
150คนนี่ไม่ใช่ลูกศิษย์ผมทุกคนเพราะชมรมเราคนอื่นบินที่อื่นมาก็มาเข้าได้ ของเราบินจากเราไปบินที่อื่นก็ได้
เออ ครับ
แต่ผมเลยดูช่วยเช็คดูตรวจดูนะเป็นลูกศิษย์จริงๆ 80% ของ150นี่ลูกศิษย์ผมครับ 80% ครับ
โอเค
80% ครับ
วันนี้ผมขอเป็นคนที่151
<laughs> ได้เลยครับได้
เดี๋ยวมาเทรนกัน
ใช่ครับ
นะครับ คุณลุงครับก่อนที่จะมาเกษียณแล้วก็ใช้ชีวิตกับเครื่องบินแบบนี้คุณลุงทำอะไรมาก่อนนะครับ
ครับ เป็นครูครับ
อืม
เป็นรับราชการครูอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีนะครับ
ตอนนั้นสอนวิชาอะไรครับ
ช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ผมว่าแล้วว่าทำไมถึงทำเครื่องบินบังคับได้เก่งขนาดนี้เพราะว่าเป็นอาจารย์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นี่เอง
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นไปยังไงถึงมาชอบเจ้าเครื่องบินบังคับล่ะครับคุณลุง
เป็นมาเป็นไปนี่ก็คือ แรกๆเนี่ยเขาเอาเครื่องบินมาให้เล่นในปี 2524 นะครับ
ครับ 40 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยการที่จะหาเครื่องบินบังคับสักลำเนี่ยมันยากมาก
ครับ ยากมาก
และที่สำคัญมันแพงมากด้วยนะ
แพงมากครับ แล้วเสร็จแล้วก็ความเครียดก็คือเครื่องบินที่เราซื้อมาราคาค่อนข้างแพง ถ้ามันตกล่ะ ถ้ามันโอ้เยอะแยะคำถามวิ่งระหัว
โอ้ ครับ อืม
อย่างนั้นเลยผ่าออก เอาลอกฟิล์มสติกเกอร์ออก
ครับ
แล้วก็มาดูว่าเฮ้ยถ้าเราทำกลับมาเป็นแบบนี้ล่ะ
อืม
มันก็จะง่ายสิ ก็ทาบทาบทาบเสร็จประกอบเป็นตัวลำ ในที่สุดเราก็ทำเครื่องบินได้แล้ว
อ๋อ
เอ๊ไม่เครียดแล้ว พร้อมๆกับอินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามาแพร่หลาย
อืม
เราก็ค้นคว้าอินเทอร์เน็ต
แล้ววันหนึ่งคุณลุงมาเปิดบ้านของตัวเองให้ใครๆก็ได้สามารถที่จะมาเรียนรู้เรื่องเครื่องบินบังคับอย่างเงี้ยเราไม่ห่วงพื้นที่ส่วนตัวของเราเหรอครับ
ไม่ห่วงนะครับ เพราะว่า หลังจากเกษียณแล้วเนี่ยมัน ก็อาจจะมีความเหงาบ้างนะ
อืม
ถ้าเรามาอย่างนี้เราก็มีเพื่อนอย่างเงี้ยวันนี้ก็ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะเนี่ย
ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ได้มาคุยมาอะไร เราก็จะได้คุยได้อะไรด้วย ได้ถ่ายทอดความรู้ที่เราชอบด้วย เมื่อเขาเป็นเราก็ปิติ เมื่อเขามีความสุขเราก็ได้ความสุขกลับมา
อืม ครับ
ครับ
เวลาที่เราเห็นคนอื่นมีความสุขจากความสุขของเราที่หยิบยื่นไปให้
ครับ ครับ
มันก็จะยิ่งสุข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 ขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ครับ
เวลาที่คุณลุงได้เห็นเครื่องบินบังคับของตัวเองได้โลดแล่นอยู่ไปบนท้องฟ้า
โอ้โห
นั่นก็คือที่สุดแล้ว
ปิติ
ถ้าจะบอกว่าความสุขในวัยเกษียณของคุณลุงคือการที่ได้ทำเครื่องบินบังคับแบบนี้
ครับ
นั่นเป็นความสุขที่ต้องการไหมครับ
เป็นความสุขที่ต้องการครับ เพราะว่ามันได้ใช้ทั้งทุกอย่างเลย
อืม
ทั้งความคิดทั้งสมองทั้งแก้ปัญหาแม้แต่จะนอนก็ยังคิดว่าตื่นเช้าพรุ่งนี้เราจะไปแก้ปัญหายังไงไปสร้างอะไรในเครื่องบินนั้น
เออ ทำยังไงจะบินได้ทำยังไงจะบินไม่เอียง
ยังจะบินได้ วันนั้นไปเห็นเครื่องบินเขาสวยเราอยากจะสร้างบ้าง
เออ
เดี๋ยวเราต้องสร้างให้ได้แน่ๆอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็มีความสุขไปทุกวันเลย
แล้วความสุขในวัยเกษียณของคุณลุงที่แท้จริงคืออะไรครับ
นี่พออยู่กับเครื่องบินแล้วมันมีความสุขอะเราก็รู้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยคือความสุขของเรา
อืม อืม ถ้าจะให้เปรียบ ช่วงชีวิตวัยเกษียณของคุณลุงกับเครื่องบินสักหนึ่งลำคุณลุงคิดว่าคุณลุงจะเป็นเครื่องบินรุ่นไหนครับ
มีใช้เวลาในการสร้างค่อนข้างนาน ก็คือเครื่องบิน DC-3 นะครับดาโกต้า หรือเครื่องบิน AC-47 แล้วเราก็เปรียบตัวเราเหมือนเครื่องบินลำนี้คือ ทั้งเก่าทั้งแก่
อืม
และมีคุณค่า ครับ
ถึงแม้ว่าเครื่องบินลำนี้ในปัจจุบันจะปลดเกษียณไปแล้วก็เหมือนกับคุณลุงที่ทุกวันนี้เป็นวัยเกษียณแล้วแต่ก็เป็นวัยเกษียณที่อยากจะสร้างคุณค่าเป็นวัยเกษียณที่อยากจะสร้างสิ่งดีๆแล้วก็ส่งต่อความสุขในการบังคับเครื่องบินแบบนี้ให้กับทุกๆคน
ครับ ครับ
ที่อยากจะมีความฝันเหมือนคุณลุงครับ
ครับ
ผมยังแปลกใจเลยผมขึ้นไปเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งเฉยๆฮะ
ก็ยังเหนื่อย
แต่เหนื่อยเหนื่อย
มันเหนื่อย
พอลงมาแล้วเหนื่อยมาก
ไม่เพราะเราตื่นเต้นเฉยๆแต่พวกที่เล่นกันเนี่ยพอเล่นบ่อยๆมันก็ไม่เหนื่อย
ครับ
มันเหนื่อยอย่างเดียวตอนที่เราอย่างที่ผมเคยบอกอะสะพายเครื่องลงไปจนจะไปเกี่ยวกับร่มตอนนี้แหละมันเหนื่อยตรงนี้แหละครับ
อ่า ครับ
หลังจากบินแล้ว
อาจารย์ครับขึ้นไปเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็หวาดเสียวบางทีมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับครับใช่
ผมขอถามหน่อยกว่าที่จะมาชำนาญเป็นอาจารย์สอนลูกศิษย์กว่า
ได้ครับ ครับครับ
20ปีขนาดนี้ครับ
ครับครับ ครับ
มีครั้งไหนเคยเจ็บเคยพลาดกับการเล่นร่มบินไหมีฮะ
ม แน่นอนเมื่อปีสักประมาณปี4449
ครับ
ไปบินงานกฐินไม่งานสงกรานต์เนี่ย วัดหนึ่งที่อำเภอบัวใหญ่ ถ้าเป็นแถวภาคอีสานเขาเรียกว่า ลมบ้าหมูอะ
อ๋อ
ลมหมุนเล็กๆอะ มันขึ้นมาจากฝั่งหนองน้ำที่ผมเห็นเป็นเกล็ดมาแล้วโอ้โหไม่พ้นแน่เลยมันพ้นหน่อยไม่ทันที่เราคิดเสร็จปั๊บ มันเหวี่ยงผมกระเด็นอย่างนี้เลย
บนกลางอากาศ
ถูกต้องครับร่มผมพับอย่างนี้เลยเพราะว่าเป็นลมบ้าหมูเลยเป็นลมคล้ายๆกับเทอร์มอนแรงมาก
ครับ
แล้วทีนี้ ผมทำยังไงคิดว่าไงไม่รอดนะ ผมก็เลยหักร่มที่ระบังคมเข้าที่ป่าอ้อยให้มันเป็นไงก็ให้มันลงในที่ป่าอ้อยยังมีอะไร
ครับ
safe เราคือป่าอ้อย
อ่า ฮะ
พอยอดมันสูงใช่ไหม
ครับ
ผมเวลาบินพกโทรศัพท์ไปได้ก็โทรให้อาจารย์ต่อย
ครับ
มาตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะปลอดภัยดีแต่ว่าเจ็บสะโพกมาก
อ่า
เขาก็มารับ
ไปไหนก็ไปกันค่ะดูแลบางครั้งเหมือนจะมากไปด้วยนะ อย่าไปบินเลยอากาศอย่างนี้ไม่ต้องนะ อย่างนี้ไม่เอาเดี๋ยวปล่อยให้น้องๆเขาบินไม่เอาอย่าไปบินบางทีห้ามเขาด้วยซ้ำไปทั้งๆที่เขาก็สามารถที่จะบินได้แต่พอเราดูแล้วด้วยประสบการณ์นะคะเนาะเราเห็นว่ามันไม่น่าได้แล้วก็ด้วยอายุเขาสุขภาพของเขาเราบอกอย่าเลย นะคะแต่เขาก็เชื่อนะเชื่อค่ะเชื่ออยู่นะคะทีนี้ไปไหนก็ไปกันถือว่ามันเป็นความสุขไอ้เราก็มีความสุขเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วย
เป็นอะไรที่มันฝังใจเราแล้วกีฬาประเภทนี้ผมไม่เลิกตลอดชีวิตแน่นอน ผมยังเคยภาวนาตัวเองว่า
อ๋อ
ชีวิตนี้ขอให้ได้เล่นกีฬาชนิดถ้าจะเป็นอะไรขอให้เป็นกับกีฬาชนิดนี้ได้ผมยอมผมเทให้หมดแล้ว
อ๋อ
และนี่คือความสุขของสูงวัยไอดอลของเราทั้งสองคนที่ได้ทำตามฝัน และได้ใช้เวลากับสิ่งนั้นอย่างจริงจังค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าความฝันของเราคืออะไร ยังไม่สายที่จะลองค้นหานะคะ เชื่อว่าถ้าได้เจอแล้วมันจะคุ้มค่าและดีต่อใจเราแน่นอนค่ะ ที่นี่มีตำนานเล่าขานกันมาช้านาน ว่าคนในชุมชนเขาจะชอบดัดแปลงอาหารอร่อยๆรอเสิร์ฟแขกที่มาเยี่ยมเยือนตลอดค่ะ อย่างเมนูที่เราจะไปดูกันในวันนี้เป็นเมนู แกงมัสมั่นลูกจาก และคนที่จะมาโชว์ฝีมือให้เราชิมก็คือ เท่สุดๆไปเลยค่ะคุณป้า ที่ต้องทำแกงมัสมั่นลูกจาก นั่นก็เพราะว่าที่นี่เขามีต้นจากเต็มไปหมด ก็เลยคิดค้นเมนูแกงมัสมั่นลูกจากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาลูกจากกันก่อนนะคะ
ทางนู้นหรือเปล่าหรืออยู่ทางนี้นี่ทางนี้ก็ได้เนี่ยทางเนี้ย อันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพอลงไปก็ถางมันหน่อยนะจ้ะลงค่อยๆลง จ้ะเอาประมาณนี้ค่ะไปทำอาหารไปทำมาแกงมัสมั่นกำลังอร่อยกรุบๆนะ ไปทำอาหารกัน
หลังจากเราไปหาลูกจากกันแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาเข้าครัว เพื่อไปดูวิธีการทำแกงมัสมั่นลูกจากกันค่ะ
ขั้นแรกเลยนะคะใส่กะทิลงไปก่อน
น้ำกะทิเดือดแล้วค่ะ
เดือดแล้วนะคะใส่หมูใส่หมดเลย
เนื้อหมูชิ้นใหญ่มาก เห็นแล้วหิวรอแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ถั่วลิสงนะคะ
แล้วทำไมต้องใส่ด้วยล่ะคะ
สูตรเขาต้องใส่ถั่วลิสงอะค่ะเพราะใส่แล้วมันอร่อย มันเข้ากันแต่ว่าต้องเคี่ยวให้เปื่อยนะคะ
ต้องเคี่ยวกะทินานแค่ไหนคะคุณป้า
ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงอะ
โอ้โห นานมากค่ะ แล้วเราจะได้กินเมื่อไหร่ล่ะคะ
แต่วันนี้ได้กินรอไปให้หมูเปื่อยอะเนี่ยกะทิมันจะเข้าไปในเนื้อหมูเดี๋ยวพอทานตักขึ้นใส่จานเนี่ยมันจะอร่อยนัวค่ะ3 ชั่วโมงผ่านไปค่ะ ตักหมูขึ้น
แล้วเราทำอะไรต่อคะ
จ้าเดี๋ยวเราจะผัดน้ำแกงนะเดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงใส่พริกแกง มัสมั่น
เมื่อต้มหมูจนสุกเปื่อยแล้วเราก็ถึงขั้นตอนผัดพริกแกงมัสมั่นค่ะใส่พริกแกงลงไปแบบนี้ป้าปูดบอกว่าพริกแกงคนบางน้ำผึ้งเนี่ยเขาทำเองผัดทีนึงหอมไปถึงกรุงเทพนู่นเลยค่ะสุดยอดจริงๆเลยนะคะ
ถ้าได้กลิ่นนะมันจะเข้าไปในกล้องนี่มันจะเข้าไปได้เลยนะเนี่ยว่ามันหอมไปถึงกรุงเทพจริงๆ
ป้าปูดคะถ้าคุณผู้ชมเขาอยากจะชิมจะต้องทำยังไงคะ
อยากมากินต้องแจ้งล่วงหน้าค่ะ
อ้าวทำไมเหรอคะ
ต้องเตรียมไว้ก่อนต้องเคี่ยวบอกแล้วไงเคี่ยว3 ชั่วโมง
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ต่อไปเราจะใส่ลูกจากนะคะรู้ไหมลูกจากเนี่ยเขาแทนมันฝรั่งแล้วเราก็จะใส่เครื่อง ลูกจากนี้เราเลือกไม่อ่อนนะไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไป
น่ากินมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราเอาลูกจากใส่หม้อแล้วขั้นต่อไปก็จะมาปรุงรสชาติกันนะคะ
อ้าวเสร็จแล้วนะคะชิมได้เลยทานได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะรสจะมี3รสลองชิมดูนะ อร่อยค่ะเปรี้ยวเค็มหวานค่ะแล้วก็หอมน้ำแกง
อยากชวนคุณผู้ชมมาลองชิมอาหารจากฝีมือคนบางน้ำผึ้งกันนะคะบอกเลยว่าเด็ดแวะมาชิมกันได้ที่ตำบลบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้ชิมเมนูแกงมัสมั่นลูกจากที่มีรสชาติ3รสเปรี้ยวจากน้ำมะขามเค็มและหวานจากลูกจากอร่อยอย่าบอกใคร วันนี้รายการลุยไม่รู้โรยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณลุงช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
สมัครเป็นลูกศิษย์คุณลุง1 วัน ข้าน้อยขอคารวะฝากตัวด้วย
ให้โอ้ญี่ปุ่นแล้ว
ลุยไป ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ
ใจเราพากายนำทางไป บินไปให้มันสุด
และตอนนี้เครื่องบินลำน้อยของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่
ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
กัปตันก้าวพร้อมบินแล้วครับคุณลุงครับไปบินกันดีกว่า
No.
อ้าว
ลุยไม่รู้โรย